Very fast, very slow.
สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีวันที่ 19 เมษายนนะคะ วันนี้ป้าเนยหยุดค่ะ ไม่ได้ไปทำงาน ขาเจ็บแล้วก็เลยได้ลาป่วยค่ะ เอาดอกไม้มาฝาก อากาศดีแล้วนะคะ ฟินแลนด์ ช่วงนี้ปลาเยอะค่ะ มีปลา ปลาอะไรอะปลาเล็กปลาใหญ่มีแบบปลากำลังไข่นะคะ อันนี้ไม่ได้ไปหาเองค่ะป้าเนยจะให้ดูป้าเนยสั่งเข้ามาซื้อเข้ามานะคะ อันนี้เป็นไข่ปลาบ้านนี้เขาเรียกปลาคู่หา คล้ายๆปลากระพงบ้านเราอะค่ะ รสชาติแล้วก็รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกัน ไข่เขาก็จะอร่อยนะคะ อันนี้กิโลหนึ่งไข่นี่ราคา 20 ยูโรค่ะ จะให้ลูกสาวทำแกงส้มนะคะ ป้าเนยจะมาแกะให้ดูค่ะ 10 โลได้กี่ตัว นี่ค่ะ ป้าเนยสั่งเข้ามา 10 กิโล 10 กิโลคือได้กี่ตัวเนี่ย 15 7 ได้ 12 ตัวค่ะ กิโลละ 10 ยูโรค่ะ ช่วงนี้ปลาเยอะ ปลากำลังขึ้นนะคะ เขาก็จะทำให้เรียบร้อยเลย เขาจะขอดเกล็ด เขาจะควักไส้ให้เราเรียบร้อยเลย อันนี้เห็นแม่ค้าบอกว่า ปลาที่หาได้เมื่อวาน เขาจะไปหา ไม่แน่ใจว่าไปทุกวัน แต่เขามีงานประจำของเขาอยู่นะ คงไม่ได้ไปทุกวันหรอกมั้ง นะคะดู ปลานี่อร่อยค่ะ เอามาไว้ทำน้ำยา ไว้แกงส้ม ไว้ทำปลาฉู่ฉี่ ทำปลาราดพริกพวกนี้ค่ะ อร่อย ถ้าอยู่ในท้องตลาดก็จะราคาค่อนข้างสูงนะคะ 10 กว่าถึง 20 20 กว่าเป็นบางช่วงค่ะ แต่ช่วงนี้จะถูกหน่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งร้านอาหารก็ไม่ได้เปิดนะคะ ช่วงนี้ล็อกดาวน์อยู่นะคะ ล็อกดาวน์อยู่ก็เลยไม่ได้ส่งเข้าร้านอาหารหรือเปล่า ก็จะมาขายในเพจในเฟซอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป้าเนยก็ชอบกินปลาก็เลยสั่งเข้ามา โอเคค่ะ จริงๆแล้วบ้านนี้ถ้าเราจะหาปลาต้องอะไรอะ ต้องขออนุญาตนะคะ ก็จะมีแต่ละประเภทของเครื่องมือนะคะ เป็นเบ็ดเป็นดางราคาเท่าไหร่กี่เดือนกี่อะไรก็ว่ากันไปนะคะ เคยซื้ออยู่เบ็ดพวกเบ็ดที่เบ็ดเหวี่ยงค่ะ ปีละ 50 ยูโร หลายปีมาแล้วค่ะ หลายปีมาแล้ว แต่ว่าช่วงนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ โอเคค่ะ เอาปลาฟินมาให้ดู อันนี้ป้าเนยก็จะเก็บใส่ช่องฟรีซไปนะคะ เพราะว่าไม่รู้ถ้ามีเมนูก็จะเอาออกมาทำกินเนาะ แต่ถ้าดีๆ เอ้ย ถ้าดีจะให้ดี ถ้าดีๆ ก็ทำกินสดๆ ก็จะอร่อยกว่าที่จะอยู่ในช่องฟรีซนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าที่เราไปซื้อแพงๆ เนาะ โอเคค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าเนยไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ